สวัสดีครับ วันนี้ก็มังกรนะครับก็จะพามาชม รถในรุ่นของ Porsche 911 Carrera S นะครับสี Shark Blue นะครับ ว่าคันนี้นะครับมีออปชันอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Highway Auto Thailand นะครับ ถ้าหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนี่นะครับ สนใจรถนำเข้านะครับ ก็เข้ามาติดต่อที่โชว์รูม Highway Auto ได้เลยนะครับ มาพูดถึงเจ้า 911 Carrera นะครับ เจ้าชายกบในตำนานนะครับ ในส่วนของเทคนิคนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 6 สูบนอนนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 3,000 ซีซีนะครับ แรงม้านะครับ ให้พละกำลังอยู่ที่ 450 แรงม้านะครับ 530 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งสามารถทำอัตราเร่งนะครับ เฉลี่ย 0 ถึง 100 นะครับทำเวลาได้ดีมากเลยครับ อยู่ที่ 3.7 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาชมรถกันนะครับ นี่ก็จะเป็นกุญแจ keyless ของ 911 นะครับ เราสามารถกดล็อกปลดล็อกรถได้นะครับ ที่กุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็ยังสามารถเปิดฝากระโปรงหน้าได้ด้วยนะครับ 911 นะครับ เป็นรถยนต์ที่เครื่องวางหลังนะครับ ฉะนั้นนะครับ ด้านหลังก็จะไม่มีในส่วนของ ช่องใส่สัมภาระต่างๆนะครับ จะมีแค่ช่องด้านหน้านะครับ ที่อยู่ใต้ฝากระโปรงหน้านะครับ จะเป็นช่องเก็บของนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะพามาดูรอบๆตัวรถกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นสี shark blue นะครับ เป็นสีพิเศษเลยนะฮะ สัญลักษณ์ของเจ้า 911 นะครับ สังเกตง่ายๆเลยก็คือไฟหน้าจะเป็นไฟทรงกลมนะครับ และไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้า LED Matrix นะครับ เป็น PDLS Plus นะครับ มีความพิเศษก็คือเป็นไฟที่สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยได้นะครับ และในเวลาที่เราขับกลางคืนนะครับ ก็จะ มีระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ เพื่อป้องกันการรบกวนสายตานะครับ และคันนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง Sport Design นะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ จะสังเกตด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าเป็น เหมือนลูกแก้วกลมๆนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเซ็นเซอร์พวก Adaptive Cruise Control นะครับ หรือระบบเตือนการชนต่างๆนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อลาย Carrera S นะครับ ขอบ 20 นะครับ ตกแต่งเป็นสี Jet Black Metallic นะครับ คาลิเปอร์เบรกของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งต้องบอกว่านะครับ 911 นี้นะครับ ล้อหน้ากับล้อหลังขนาดไม่เท่ากันนะครับ ด้านหน้าจะอยู่ที่ 20 นะครับ ด้านหลังจะอยู่ที่ 21 นิ้วนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ Porsche ตกแต่งด้านข้างตัวรถนะครับ เสริมความหล่อดุดันมากขึ้นนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับ มี lane change ให้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ การปรับลดแสงสะท้อนให้ด้วยนะครับ การตกแต่งด้านขอบกระจกก็จะเป็น black line นะครับ เป็นเส้นดำนะครับ ล้อหลังก็จะเป็นขอบ 21 นะครับ ขอบจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะเป็นเครื่องวางหลังนะครับ เขาจะเสริมในเรื่องของความปลอดภัยและ performance ในการขับขี่ให้ดีขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ จะสังเกตนะครับ ในตัว 911 Carrera S นะครับ จะมีสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่เลยนะฮะ ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะครับ แล้วก็เสริมความเร็วแรงนะครับ ในการขับขี่ทำให้อัตราเร่งนะครับ ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ ให้กับเครื่องที่อยู่ด้านหลังนะครับ มีโลโก้ 911 Carrera S สีดำนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นออปชันนะครับ paint สีดำ High Gloss นะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Sport Exhaust นะครับ ตกแต่งปลายท่อสีดำนะครับ สามารถเปิดและก็ปิดเสียงท่อได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง 360 องศานะครับ รุ่นนี้หายากมากๆเลยนะครับ ออปชันนี้ฮะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ ต้องรีบรีบดูเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านในนะคะ มือเปิดประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเรียบๆไปเลยนะครับ เสริม Aerodynamic นะฮะ เดี๋ยวดูด้านในนะครับ interior ภายในจะเป็นสีดำนะครับ มีออปชันเป็นไฟโลโก้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะลางๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าพื้นมันเป็นสีลายไม้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะแวบๆขึ้น มีการตกแต่งเดินด้ายที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ดูสปอร์ตมากๆเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น memory ของเบาะคนขับนะครับ ปุ่มปรับกระจกต่างๆนะครับ เครื่องเสียง Bose Surround นะครับ เป็นเครื่องเสียง high-end นะครับ ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น scuff plate นะครับ เขียนว่า 911 Carrera S นะครับ เบาะ 18 way นะครับ พร้อม Memory Package นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสี Speed Blue นะครับ มีโลโก้หัวหมอนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหลังคา panoramic นะครับ มีม่านบังแดดให้นะครับ เบาะคู่หน้าอันนี้ก็สามารถปรับเบาะเย็นได้นะครับ เบลเป็นสีเคยอนนะครับ ถัดมานะครับเราก็จะมาเจอ พรมนะครับ พรมปูพื้นนะครับ สัญลักษณ์ Porsche นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มไฟต่างๆนะครับ แล้วก็มีปุ่มสตาร์ทรถนะครับ จอขับขี่นะครับ Instrument Cluster นะครับ เป็นดิจิตอลนะฮะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย GT Sport หุ้มหนังนะครับ เดินด้าย C Blue นะครับ Sport Plus นะครับ ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ Adaptive Cruise Control นะครับ ถัดมาก็จะเป็น Paddle Shift ครับต่างๆ ปุ่มปรับไฟต่างๆนะครับ การปัดน้ำฝนนะครับ ครับตอนนี้ก็จะเป็น Sport Chrono นะครับ ที่มาพร้อมกับ Sport Plus นะครับ ต้องมีทุกคันนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Porsche เลยนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มต่างๆ ปุ่มพวกนี้ดูคลาสสิกมากๆเลยฮะ ปรับยกหน้า ปรับท่อนะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ปรับโช้คอัพต่างๆนะครับ Set up การตั้งค่าเปิดปิดแอร์นะครับ อุณหภูมิในรถต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะฮะ กระทั่งเกียร์นะคะ ก็ยังดูคลาสสิกเลยนะฮะ บริเวณนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดหลังคาซันรูฟนะครับ เผื่อว่าจะขับรถไปเที่ยวไหนนะครับ ก็เปิด รับบรรยากาศนะครับ เที่ยวชิลๆนะครับ หรือว่าถ้าร้อนนะครับ ก็สามารถ ปิดม่านบังแดดได้นะครับ เรา มีม่านบังแดดให้นะครับ หรือว่าจะติดฟิล์มก็ได้นะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น smoking packet นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของนะฮะ มีช่องเสียบ USB ให้2ตำแหน่งนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็ เปิดฝาท้ายนะครับ ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ฝาท้ายเปิดไปก็เจอเครื่องอย่างนี้ เปิดโดยการดึงงัดขึ้นนะครับ ก็จะเปิดนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีเบาะแถวหลังให้นะครับ เป็น dog seat นะครับสำหรับคนที่สูงนะครับ อาจจะนั่งไม่สบายนะครับ จะเป็นเด็กๆนี้นั่งได้นะครับ หลักๆก็จะใช้งานนั่ง2คนนะครับ รุ่นนี้นะฮะ ด้านหลังก็จะใช้เก็บกระเป๋าเดินทางนะครับ อันนี้ก็คือช่องเก็บสัมภาระด้านหน้านะครับ ก็จริงๆค่อนข้างที่จะ ลึกนะครับ พอสมควรเลยลึกแล้วก็ กว้างนะครับ ใส่ถุงก๊อฟได้นะครับ เอาละครับสำหรับการรีวิวนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ